คุณครับเชิญท่านศนิวาร บัวบานครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันศนิวาร บัวบาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดตากค่ะ จังหวัดดิฉันค่ะเป็นพื้นที่ชายแดนค่ะ ประสบปัญหาฝุ่นควันข้ามแดนเหมือนกับพื้นที่อื่นๆนะคะ เราใช้ชีวิตอยู่กับฝุ่นละอองขนาดเล็กมานานนับสิบปีแล้วค่ะท่านประธาน ตามที่ท่านอาจารย์คนึงนิดนะคะ ได้นำเสนอไปเมื่อเบื้องต้นนะคะ ปัญหามลพิษข้ามพรมแดนนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งค่ะ สิ่งที่เราเห็นนะคะเป็นเพียงยอดเขาเท่านั้นค่ะ ยังมีเง่าของปัญหานะคะ อยู่ใต้น้ำนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณมหึมาที่เรายังมองไม่เห็นนะคะ ดังนั้นค่ะ การแก้ปัญหาก็ควรแก้ที่ต้นตอของปัญหาค่ะ การขยายตัวของอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์นะคะ เป็นสาเหตุสำคัญค่ะ ที่ทำให้ความต้องการผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มสูงขึ้นนะคะ รัฐบาลจึงผลักดันและก็สนับสนุนนะคะ การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาอย่างยาวนานค่ะ จึงส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไม้ และก็มลพิษทางอากาศข้ามพรมแดนเป็นลำดับค่ะจากแผนภาพที่ท่านเห็นนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นพื้นที่นะคะ เอ่อ พื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ กราฟช่วงที่สองนะคะ เป็นประเทศลาว และกราฟสุดท้ายเป็น เอ่อ ประเทศ เอ่อ ประเทศเมียนมานะคะ กราฟนี้นะคะ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ พื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดนะคะ จากภาพนะคะ ท่านจะเห็นว่าภายในระยะเวลาเพียง ห้า ปีนะคะ การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดนะนะคะ เปลี่ยนแปลงไปถึง สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ สิ่งที่ประเทศไทยเรายังขาดนะคะ ก็คือกลไกทางกฎหมายค่ะ แล้วก็การกำหนดนโยบายที่กำหนดภาระรับผิดหรือ accountability นะคะ ให้กับภาคธุรกิจอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงกับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณเบนะคะ กลุ่มก้าวกรีนนะคะ อาสาสมัครของเรานะคะ ที่ช่วยจัดทำนะคะ สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฝุ่นพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกลนะคะ ให้เราเข้าใจกันภายในสไลด์เดียวนะคะ หลักๆแล้วนะคะ ตามที่ท่านสสภัทรพงศ์ได้นำเสนอไปในเบื้องต้นนะคะ พระราชบัญ พระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัตินี้นะคะ จะเป็นเครื่องมือสนับสนุนค่ะ การบูรณาการการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และก็ภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ มีการพัฒนาระบบการติดตามตรวจสอบหรือที่เราเรียกว่า traceability ค่ะ มีการเฝ้าระวังการเตือนภัยนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรายังมีคณะกรรมการจัดการฝุ่นพิษนะคะ ซึ่งจะต้องรายงานผลการดำเนินงานนะคะ ให้กับสภาผู้แทนราษฎรให้รับทราบนะคะ เพื่อที่จะได้เปิดให้อภิปรายร่วมกันอย่างกว้างขวางนะคะ เพื่อที่พี่น้องประชาชนก็จะได้รับทราบผลการดำเนินงานของคณะกรรมการด้วยค่ะ สไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะเราใช้เวลาเป็นปีนะคะกว่าที่จะรอร่างกฎหมายแต่ละตัวนะคะที่จะผ่านแล้วก็บังคับใช้ได้นะคะแต่ว่าเราทุกคนค่ะใช้เวลาทุกวินาทีในการสูดอากาศในการหายใจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีมาตรการเร่งด่วนที่จะมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ดิฉันได้มีโอกาสนะคะได้ลงพื้นที่ไป ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะคะร่วมกับคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะไปแก้ไขปัญหาแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะคะคณะเรานะคะได้แวะไปที่ป่าพรุควนเคร็งค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะไปดูร่องรอยของการเผาไหม้นะคะเพราะว่าที่ป่าพรุควนเคร็งค่ะเกิดไฟไหม้นะคะครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะคะเมื่อปีที่แล้วค่ะช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ จากสถิตินะคะที่เกิดขึ้นค่ะเราจะพบได้ว่าตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมานะคะโอกาสที่ไฟไหม้ป่านะคะจะเป็นปีที่เป็นเอลนิโญค่ะหรือที่เราประสบ ปัญหาภาวะภัยแล้งเป็นหลักนะคะเมื่อสิบปีที่ผ่านมาค่ะป่าพรุควนเคงนะคะประสบปัญหาไฟไหม้ถึงสี่ครั้งในช่วงสิบปีนะคะ ปีนี้ค่ะเช่นกันเราอยู่ในภาวะเอลนิโญหรือภาวะภัยแล้งนะคะดิฉันก็จะขอฝากภาครัฐบาลนะคะถึงมาตรการนะคะการป้องกันนะคะการเตรียมมือพร้อมรับมือกับภัยป่าที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในฤดูแล้งนี้นะคะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะเป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะคะว่าประเทศไทยนี่จำเป็นต้องมีกฎหมายอากาศสะอาดนะคะสไลด์ต่อไปได้เลยค่ะก็ดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ร่วมสนับสนุนร่างพระราชบัญญัตินะคะร่างของภาคประชาชนเมื่อหลายปีมาแล้วร่วมกับท่านสสร่มธรรมนะคะแล้วก็ร่วมกับประชาชนอีกกว่า สองหมื่น รายชื่อนะคะที่ร่วมลงชื่อกันมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกระบวนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมแล้วก็การเผาในที่โล่งนะคะก็ไม่ได้ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กเพียงอย่างเดียวนะคะยังเกิดยังเกิดก๊าซต่างๆ ขึ้นมาอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะก๊าซไนโตรเจนนะคะไนโตรเจนไดออกไซด์นะคะส่งผลให้เกิดภาวะเรือนกระจกทำให้โลกร้อนขึ้นนะคะ ภาวะอากาศสุดขั้วแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆที่จะตามมานะคะ ไม่มีกฎหมายใดนะคะที่จะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกปัญหานะคะเพื่อให้การแก้ปัญหานะคะมีประสิทธิภาพทั้งระบบนะคะจำเป็นค่ะจะต้องมีการบังคับใช้ร่วมกับกฎหมายอื่นๆนะคะพรรคก้าวไกลเราค่ะจึงได้เสนอร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะเพื่อควบคุมปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากแหล่งกำเนิดควบคู่ไปด้วยนะคะแล้วก็จะได้นำเสนอในวาระต่อๆไปนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังรอร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองนะคะกลับเข้ามาพิจารณาในสภานะคะเพื่อรับรองสิทธิของกลุ่มชนพื้นเมืองในการดำรงชีวิตและมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้อย่างยั่งยืนไม่ให้พวกเขาได้ตกเป็นจำเลยเรื่องของการเผาอีกต่อไปขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ